ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่ไปซื้อมะม่วงนอกโลกเฮ้ยซื้ออย่าไปเลียนแบบเขา FINOX2TV อย่าไปเลียนแบบเขา โดนแฟนคลับเขาด่าเอา ใจเย็น FINOX2TV ผมถามจริงทำไมพวกนี้มันรับไม่ได้วะ เอ๊ะทำไมมันรับไม่ได้วะ เนี่ยมันต้องเป็นแบบเนี้ยกูไม่ใช่สายเติมกูสายฟรีดีๆ ช่วงนี้มาเข้ารับกิจกรรมใหม่ กันได้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็เข้ามารับดูกันได้เลยนะ ไม่ชวนทุกท่านเลยนะ มารับชมกันได้นะครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ เข้ามาชมกัน การมาดูชมดูได้เลยนะวันนี้มา เยอะครับผม แล้วโทษที ไม่ใช่ เฮ้ยหลอน ไปเฮ้ยทำไมฟองหมดเลย ชิบหายแล้วกู โอ้ยโอ้ยเฮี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 ย โอ้ย โอ้ย เกือบแตก โอ้กู my god โอ้ย
โทรศัพท์
เอ้า ชนะเหรอ เม็ดเดียวเนี้ย ชนะเหรอ งงงงงนะงงนะมีงง ยูฮูฝั่งนี้เขาเทียมกันนะเขาเทียมกันนะ โอ้โอ้ว้าวฮู้ มาเลยฮู้เปิดหมดแล้วเว้ย เอ้ย มี เฮ้ยเหี้ยไม่มีกรอบมาแล้วไอ้ แตกก็แตกก็แตกก็แตก เข้าไม่ได้วะมันอ้อมมาวะ กู เฮ้ยเหี้ย วีวอนหน่อยนะ ไม่วี อุ้ย กู จะผ่านแล้วจะผ่านแล้ว เออ เฮ้ย จบคลิปนี้ครับบ๊ายบาย